โอ้ <coughs> อุ้ยตาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูฟ้าสิจ้ากำลังจะออกบ้านจ้า จะออกบ้านไปนู่นแหละ หน้ามอมหิดลนู่นละจ้า ไปรับลูกดูสิคะเอาพ่อลุงสวัสดีเพื่อนๆสิ
สวัสดีครับพี่น้อง
อ้าวลืม ป้าเขาสั่งทานลืมเอามา สั่งทานหาถุงสมนานาเจ้า <laughs> ฉันลืมขอโทษขออภัย โอ้ยลืม
ผู้ใด
เนี่ยป้าเนี่ยพอมาเจอบ้านเขาแล้วก็นึกขึ้นได้ นะคะเพื่อนๆ
ต้ม
น้ำขึ้นจ้า เพื่อนเห็นไหมคะหวานไม่ค่อยสบายจ้าหวานเลยไม่ได้ลงคลิปนะคะ หวานไอคล็อกแคกค่ะไออิมาล็อกคอกแคกจ้า นะคะ ไปสองรอบแล้วค่ะหาหมอนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
ต้องคุณตกแล้ว
เห็นไหมที่ส่งทานหวานเนี่ยค่ะลูกค้าหวานนะคะ นี่สองสามร้านร้านยำร้านไก่ย่างส้มตำแล้วก็ ร้านอะไรเนาะหมึกย่างจ้า ค่ะ เด็กๆเขาก็มาเล่นกีฬาอยู่แถวนี้ละจ้ะ นี่แหละค่ะแถวบ้านจ้าเพื่อนๆจะออกไปรับ ลูกจ้าที่นี้ก็มีบ่อกุ้งอยู่นะจ้าเพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็นบ่อกุ้งใครใครก็ไม่ทราบจ้ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาที่คิดยังคิดถึงกันค่ะ นะคะ แม่น้ำท่าจีนนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ
ว่าแล้ว
ฟ้ามืดจ้า ฟ้ามืดอุ้ยพ่อลุงบอกฟ้ามันแลบด้วย <laughs> เห็นไหมคะ จะรีบไปค่ะ
อืม
อะไรอ่ะ
ร้านเนี่ย
ไหนอ๋อด่านฉัน
เปิดไฟแวบๆบอกด้วย
เหรอด่านตรงไหนตรงนี้ไม่มีอ๋อน่าจะมุมนั้น ด่านก็ช่างด่านจ้า จะกลัวอะไรล่ะคะด่านก็ตามด่านสิเนาะ
ฝนตกเราก็ไม่หนีแล้วแหละ
เนี่ยค่ะเพื่อนๆลูกค้าทานไม่ <coughs> ทานหมดแล้วจ้าเพื่อนๆทานขายดีในมุมนี้เดี๋ยวจะให้ดูมุมนี้อีก มาอ้างมุมลูกค้าลูกค้าส่งทานจ้าทานหมดจ้า <laughs> นั่นว่าลุงนี่หาเรื่องพูดโอ้ฟ้าแลบจ้าเพื่อนๆคิดถึงเพื่อนๆนะคะ
ปวดมือ
นี่ อันนี้ก็นะไก่ย่างเห็นไหม ตรงนี้ก็ปลาเผาเห็นไหม
นี่ต้องมาย่างมา
วันนี้เขาเผาโอ้วันนี้ไม่เห็นเผา ค่ะลูกค้าแล้วก็จะมีอีกทางนึงไปสายอะไรเถาไก่ย่างฮะ
แบบโอ๊ะ
นั่นแหละสาย6จ้าแล้วก็ตลาดอีกเจ้าหนึ่งย่างข้าวโพดจ้า ผลิตถ่านไม่ทันค่ะเพื่อนๆ ปลาก็จับไม่ได้ค่ะ เล่นน้ำมากเห็นไหมเนี่ยหวานไม่สบายหวานโดดน้ำจ้าเพื่อนๆ
ถุงยังจะเฮียแล้ว
หวานโดดน้ำถุงใบตองหรือเปล่าจ้า เนี่ย ใบตองจะร่วงไหมคะเดี๋ยวบอกให้ นะคะเดี๋ยวใบตองจะร่วงไหมจ๊ะ
ไม่หรอกเพื่อนมัดอยู่
ว่าจะบอกพ่อลุงจะด่า นะฝรั่งตัดฟ้าหอยทอดอร่อยจ้าเจ้าประจำค่ะอ้าวพ่อลุงนี่ก็เอาหัวบะล้านล้านมาบัง เจ้าประจำค่ะ <coughs> ซื้อไก่ทอดแล้วก็ได้ซื้อไก่ ซี่โครงไก่ให้หมาวัดด้วยจ้าถ้าแวะจ้าเพื่อนๆเนาะ <coughs> โอ้หวานยัง <coughs> ไอไม่หายนะคะเพื่อนๆเอาลืมมายาอมมาอีก <laughs> โอ้ยลืม ไปหาหมออยู่นะจ๊ะเพื่อนๆจ้าติดไฟแดงค่ะตอนนี้
ห้อง
ฮะอะไรนะ
ห้องบึ้มบึ้ม
อ๋อ ฟ้าก็ช่างฟ้าจะน้อยเห็นไหมคะมืดจ้ะเพื่อนๆ หวานก็คิดถึงเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ไม่คิดถึงจ้า หวานคุยกับใครเนาะรับโทรศัพท์เพื่อนหรือว่าคุยกับเพื่อนทุกวันจ้า ถ้ามีเฟซกันก็ค่อยคุยกันทุกวันค่ะแล้วหวานก็หลับค่ะหลับทิ้งเพื่อนนะคะเพื่อนๆ อันจะเป็นคนหลับง่ายค่ะหลับง่ายพ่อแม่ลูกหลับง่ายจ้ะ <coughs> หลับยันเช้าจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยให้กำลังใจนะคะเพื่อนๆคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครเข้ามาหวานก็ไปหมดนั่นแหละจ้า ครบเวลาครบชั่วโมงแล้วหวานก็วิ่งกลับไปให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ
นี่ นี่ตกไม่ฝน
ตกแล้วเหรอ
เนี่ยเปียกเปียก
ร้านนี้มีกล้วยหอมไหมเนาะ
นี่
อ้าวกล้วยอะไรนั่นเต็มเลย
ว่า
ใช่ไหม <laughs> คือตาดีแท้ขับรถน่ะ <laughs> ไม่ใช่ตั๋วบอคือตาดีแท้เนาะ <coughs> นี่ เอามือไปบังกล้อง <coughs> มาค่ะเพื่อนๆฝนจะลงเม็ดแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋ายังไม่ถึงลูกเลย ไปทางลัดจ้ะเพื่อนๆไม่ได้ออกเส้นใหญ่นี่ไปทางลัดก็ไปทะลุสายหกบ่เถอะ โน่นไปทะลุสายหกเลยจ้ะ ลัดมาทางลานตากฟ้างิ้วลายอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ลัดไปอีกซอยหนึ่งจ้ะ ถ้าลัดไปอีกทางนึงก็ไปหลังมอมหิดลและอันนี้ลัดไปทางนี้ก็จะไปโผล่หน้ามอมหิดลจ้ะเพราะว่าลูกอยู่ข้างหน้า บริษัทที่เขาทำงานนะคะเพื่อนๆ บริษัทสร้างบ้านค่ะนางเป็นวิศวกรเนาะ หนานไหมฝนลงเม็ดแล้วเห็นไหม ไม่ต้องไปเล่นน้ำฝนนะคะเพื่อนๆแม่เนี่ยหวานเล่นน้ำฝนฝนตกแล้วหวานชอบโดดน้ำบ่อแล้วน่ะมันก็เลยเป็นสภาพนี้ค่ะ โดดน้ำบ่อแล้วก็หาเก็บหอยขมค่ะ คิดถึงเพื่อนๆค่ะ มีคนมาแซวอยู่นะคะเพื่อนๆเอาหวานนอนฝนตกทำไมนอนเล่นน้ำฝนนานแท้ อากาศเย็นนานแท้ ขอบคุณนะคะที่ยังคิดถึงกันจ้ะ อันนี้ก็ไร้สาระไปเรื่อยเปื่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ย อ่านก็ไร้สาระไปเรื่อยเปื่อยนะคะเพื่อนๆโอ้ทุ่งนาข้าวคืองามแท้นี่ เห็นไหม ทางนี้กล้วยถูกนะคะเพื่อนๆ กล้วยเยอะค่ะกล้วยมะละกอหรือ มะม่วงอะไรหลายๆอย่างมันถูกนะ ปลาหวานก็ขายดีดีโห เห็นไหม อาเฮียวิ่งข้ามถนนค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆอดทนดูหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวจะ ดีขึ้นเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวให้เพื่อนๆดูจ้า อันทำกับข้าวอร่อยนะคะใครแวะเข้ามากินนะอร่อยจะลืมบ้านเลขที่นะจ้าเพื่อนๆ เอ๊ะคันนี้ก็มาบังเนาะ โอ้ย อันนี้หมู่บ้านพฤกษา8บ่เท่าด้านหน้าโน้นพฤกษา4อันก็ไปอาทิตย์อันก็ไปพฤกษา4นั่นแหละจ้ะ ไปเลาะหาของกินค่ะ <laughs> อันนี้น่าจะคลองอะไรคลองยูงเนาะ
เฮ้ย
ฮะคลองอะไร
มาสวัสดิ์
อ๋อมหาสวัสดิ์ หากินง่ายค่ะเพื่อนๆหอยอะไรเนาะหอยแล้วก็หอยขมแล้วก็หอยเชอรี่บอก หอยเชอรี่หรือว่าปลาเนี่ยหากินง่ายค่ะเพื่อนๆมันไม่ได้ซื้อกินหรอก แน่นตู้เย็นหน่นหาไว้เก็บไว้แน่นตู้เย็นหน่น มันก็จะแบ่งคนแถวหน้าห้องแถวนั่นแหละกิน ผักบุ้งอย่างเงี้ยไม่ได้ซื้อจ้ะ เก็บเอาตรงแม่น้ำนู่นมันไหลมามันก็เก็บ ขวัญจะลาเพื่อนๆแล้วนะคะ เพื่อนๆกลัวเพื่อนเบื่อค่ะ ไม่มีอะไรมากมายคิดถึงก็มาทักทายเพื่อนๆไปอย่างนั้นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะจ๊ะไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะพ่อลุง
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีนะคะ